โอ้
จบ
สวัสดีครับ ตอนนี้มาอยู่ที่เซิร์ฟสนุกอีเวนต์เก่ากันนะครับ
ใคร ที พี มาครับ ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไร แล้วคุณทำไมคุณเล่นเก่งจัง
ต้องถ่าย
เราไปกันยัง
ต้องถ่าย
สามสอง
ถ่ายเรียบร้อยแล้ว
สอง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 
ถ่ายเรียบร้อยแล้ว
หนึ่งไม่หมายถึงกิจกรรมมาแล้วสามสองหนึ่งไอ้ขี้โกง
เรียบร้อยแล้ว อ้าว
นายขี้โกงเหรอ นั่นแหละ
โกง
น้องเป็นคนที่
โกง
เฮ้ยอย่า
โกง
อ้าวบีมาแล้ว
ไหน
ทีวีไม่เปิดปิดแล้วนะ
บีมาเหรอ
ปิดแล้วนะ ปิดแล้วนะไม่ดู อย่าดูอย่างอื่นแล้วนะ
เออบีมาแล้วแป๊บนึงนะหวัดดี
ดูอะไรดูเลยบูไม่ดูแล้ว
หวัดไม่ดีหรอกหวัดไม่สบาย
หืมทอย โอ้ย
เฮ้ย
ไอ้
เอาละครับเข้ามาแล้วหนึ่งช็อต
ไอ้นั่นมันไปแล้ว
ช่างเถอะ
บีพี่บีมาแล้วเหรอ
เพิ่งตื่นโอ้ยเพิ่งตื่น เอาเถอะ
เพิ่งตื่น
วันนี้เราตื่นเช้าสุดๆเลยเนี่ย
จริงเหรอ
เราตื่นมาตั้งแต่บ่ายหนึ่ง
เออ จริงเหรอ ไม่เชื่อเลยอ่ะ ไม่น่าอยากจะเชื่อ
ตื่นเร็วสุดก็เก้าโมงอ่ะ เร็ว อันนี้เร็วสุดๆเลยนะ ที่สุดเท่าที่ทำได้
เป็นไปไม่ได้
เฮ้ยอย่าโอ้ยบีมเข้าเซิร์ฟมาหรือยัง เข้าเซิร์ฟมาหรือยัง
เอ้ยคนกักขาบ
เอาเถอะ คลิปนี้ถ้าทางคนดูจะรำคาญนิดหน่อย
ลำคา
ตรงที่เรากว่าจะผ่าน
อือหือ
ตรงที่เรากว่ากว่าจะผ่านได้นี่แหละ งั้นก็ขอเกณฑ์โกงสักนิดหน่อย
เฮ้
อย่าว่าอะไรกัน
ไฟไม่ได้ด้วยเราอ่ะ เพราะ
เราไม่ไฟ เราใช้ปืน เราใช้ของที่มีอยู่ติดตัว แอะฮะ เกียน
รับหน่อย เกียนเดิม เกียนเดิม
คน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 ใหม่ชื่ออะไรที่มาดูดูชื่อให้หน่อย
คุณกาย
คุณกายครับชื่ออะไร
คุณกายเขาก็ชื่อคุณกายดิ จะให้เป็นคุณเอ็มเหรอ
อ้าวอาจจะแอบอ้างชื่อก็ได้ ใครจะไปรู้ คนถ้าถ้าบอกไม่มีชื่อนี่
ชื่อบอม
เอิร์ธอ่าเขาชื่อเอิร์ธครับ
เอิร์ธนั่นเพื่อนเรา
อ๋อเหรอจ๊ะ
เออแต่แต่มันไม่ใช่เพื่อนแท้ น่าจะอยู่คนละโรงเรียน เพราะเรามีเพื่อนชื่อเอิร์ธสองคน
คนที่ใช้ skin คุณกายนะ
อืม
แต่แต่รู้สึกว่ามันไม่ใช่คุณกายนั้นเป็นโคนันนะ
เอ้ยรับหน่อย
แต่ชื่อ
รับหน่อยรับหน่อยสุดเกียน
นี่นายเกียน
แต่นะ เออเอ้ยเอ้ยวิ่งมา อ้าว
เฮ้ยเก่งเก่งเก่งพี่แก๊ปเก่ง
พี่แกใคร
อ่ะอ่ะอ่ะแอมซอด้วง ก็นายอะไรเก่ง
เอ้ยเออ และเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมไม่เหมาะ
โทษทีที่เราเล่นกาก อันนี้ก็ถ้าดูใครอยู่ก็
Will always love you เอ้ย เอ้ย เอ้ย
แอฮะ
ตอน
เฮ้ยนายวิ่งได้ไงอ่ะ
วิ่ง วิ่งกระโดดวิ่งกระโดด
นายเกียนเหรอ
พอใกล้เหวก็กระโดด มันจะเป็นสูตร
อ๋อบีมบีบีมาแล้ว
บีมแบบนี้มีคำหยาบคาย บีม ที พี เอ มาเราทายอยู่
เราเราโหดกว่านายอีกเราเราวิ่งกระโดดสูงกว่านายอีกเห็นว่าเราวิ่งแป๊บเดียวถึงแล้วน่ะ
บีมบีมเข้ามาเปล่าในเซิร์ฟอะ ยังเข้ามา
นี่ไงบีม ที พี เอ
โอเคเราบีม
มาแล้วน่ะ
บีม
เฮ้ยตึงตึงตึง
ถ่ายอยู่นะเราอะ
ไทยูไทยูเข้ากล้องเข้ากล้อง
เข้ากล้องเร็วตามสตูดิโอแต่เราไม่มีสตูดิโอแค่เป็นเพื่อนกันใน Garena
คนที่คุยกับผมเป็นตุ๊ดนะฮะ
ทำไมแฮ
ฮะ
ไม่จบ
ต่อครับต่อครับ ของพี่
ใครยิง
ก็บินไปเซ
แอะ
ไอแอมซอด้วง เอ้ย sorry
What is this
เฮ้ยชึบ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 
เอ้ยออกอย่าออกกล้องไหมอย่าออก ตอนนี้แหลกจริงๆเลยอะ ในตัวเราอะเล่นไม่ค่อยถนัด เอ้ย จะพีมันทำไมอีก
กมลสน
ก็ไม่รู้สินะ
นายอยากให้คนออกกล้องเยอะไม่ใช่ไง
แล้วแค่ พูดเฉยๆเผื่อจะมีคนเข้ามาไม่ได้ไม่ได้จะเอาอะไรเอาจริงเอาจัง
อ้าวก็ไม่บอกเราโห แป๊บนะ หลงทางอยู่ในเขามงกตเราผ่านมาด่านต่อไปแล้ว
อย่า อย่าพึ่งอีนี่แล้วกัน
ผมจะเป็นผู้ชนะ ผมจะไปอยู่บนดวงจันทร์ใครเคยได้ดูโฆษณานี้ คนที่พูดก็คือไอ้นุ
โอเคกลับมาแล้ว สิบแปดปี เอ้ย
ตามมาตามมา
ตาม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 
นายอยู่ไหนเลย น่ะ เราอยู่ในเขามงกตแล้ว
โอ้
เขามงกตเลเวลสอง
ยพี่รับหน่อยดีไม่ไหวแล้ว
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวรับเดี๋ยวรับ
ผมไม่ไหวแล้ว อุตส่าห์มาตั้งเยอะ
ที พี เอ
Thank you
แล้วมันต้องแตงแล้วมันต้องกิ้ว กิ้วนี่มันใช่ท่าในนั่นปะ
กิ้วเหรอ ฟิว
อ่าอะไรอ่ะ
ฟิวชั่น
ไม่ใช่กิ้วกิ้วอ่ะ
กิ้ว
กิ้วมันท่าในนักเตะเช่งสายฟ้าปะ
ไม่รู้จักไม่เคยดู
ยืด ตึง
กิ้ว
กิ้ว
ใช่ใช่เอนโดป่ะที่พูด
มันเหล็กมันเหล็กคุณธรรมอ่ะ
เอนโดชัดๆเลย
ตึง กิ้ว
ไม่รู้จักก็บอกว่าไม่รู้จัก หาย
เดินวนเดินไปเดิน
โอ้ยงงงง
รู้จักดาบเหล็กดำปะล่ะ
เป็นคนที่อยากออกกล้องจริงก็อยากก็มาซะงงเลย
คิริโตะ
เฮ้ย กูนึกว่าพ่อมันโหถ้าเป็นพ่อมันนี่ช็อกเลยอ่ะ
ใครอ่ะ
อืมนึกว่า เด็ก นึกว่าเป็นพ่อมันถ้าเป็นพ่อมันนี่ช็อกจริงๆเอ้ยผมคนหนึ่งครับ คนหนึ่งแอนนา
เอีย
เย้
Always love you มาคนที
ถ้าพ่อมัน่มานะ
สองอ้าวคนที่สาม
ถ้าถ้า ถ้าพ่อมันมานะ นั่งช็อกคาเก้าอี้เลย
ใครมา พ่อใครมา
เพราะอะไรรู้ไหม พ่อเด็กพ่อเด็ก เพราะอะไรรู้ไหม
ไม่รู้อ่ะ
เพราะพ่อ เพราะพ่อเขาตายไปแล้ว
น้องได้ใส่ตาที่
อันนา
เชนยังไม่ตาย
พี่บีมมานี่ นิ่งทำไมอ่ะ
เอ้า เซิร์ฟแหลกนะฮะทำอะไรถึงละ
เซิร์ฟแหบ
ก็ตั้งแต่เปิดคลิปมาก็ยังไม่เคยแนะนำชื่อกันเลย
บินได้ไงอ่ะ บินได้ไง
ตั้งแต่เปิดเซิร์ฟมาไม่เคยแนะนำชื่อถ่ายชื่ออะไรแนะนำไปก่อนเลย
แนะนำเรียบร้อยในคลิปตั้งแต่คลิปผ่านๆมา
เราคือคนหล่อ
เออนี่คนที่ชื่อเนี่ย skin อะไรเนี่ย
มูส
ชื่อบี
นี่แกจะเรียกเขาทำไม
คนในห้อง Garena
อืม เพชร
เห็นรู้ชื่อเราเลย มันคงจะไม่ดีอ่ะ
เพชร มีเพชร มีเพชร
แล้วทีนี้มันเข้าไปยังไงโอ๊ยเจอเพชรสิบเอ็ดก้อน
เอ้ ย
<laughs> เจอเพชรสิบเอ็ดก้อน
เอ้ยเจอของไม่เก็บเพราะล็อก เราก็ปัญญาอ่อนไปได้
ไปแล้วนะ
จะปิดละ
เดี๋ยวดูก่อนเรา set home ไว้ที่ E
ปิดละ เราจะ